ชุดนี้จะเป็นแบบคว้านแคร้งเครื่องนะครับ ที่ใช้กับสว่านมือนะครับอันนี้ของลูกค้าจังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ในชุด จะมี ตัวแบบนะครับ แบบตัวนี้ที่ใช้ได้ก็มีพวก PCX มี O MSX Wave 125 Wave 110i Wave 100พวกนี้ครับ พวก Sonic พวกนี้นะครับ พวกรถตลาด แล้วก็ หน้าแปลนบังคับศูนย์ คือจะให้ไป 2 รุ่นนะครับ Wave 110i กับ Wave 125 อันนี้ที่ให้ไป 2 รุ่นนี้ก็คือรุ่น 2 รุ่นนี้จะใช้ขวานเยอะสุดนะครับ เพื่อบังคับ หาศูนย์ของใบมีดนะครับ แล้วก็มีใบมีด1ตัวนี้ปรับขนาดได้นะครับ ใบมีดใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือใช้สว่านมือจับได้เลยครับ ขวานแล้วก็บูทรองตรงหน้าแปลน ของเสื้อครับ โอของแคร้งนะครับ ตัวนี้ก็ชุดน็อต ใส่กับรุ่นต่างๆนะครับ ส่วนเวฟ 110i เนี่ยคือ M7 มันไม่มีนะครับ ต้องใช้กับน็อตเสาเสื้อเดิมนะครับ ที่อยู่ในตัวรถแล้วก็ลองบูทเอานะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สินค้าจะเดินทางวันนี้นะครับ สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ จำหน่ายเครื่องมือพิเศษต่างๆ ที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์ว แกนปาดบา แบบจับคว้านแคร้ง แบบจับคว้านเรือน แบบจับปาดชามนะครับ แท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยง แบบจับอัดข้อเหวี่ยง แบบจับตัดแกนวาล์วอีกหลายรายการนะครับ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ เรามีสินค้าพิเศษอีกมากมายนะครับ หรือทำตามตัวเลขที่ลูกค้าต้องการนะครับ สั่งมาได้เลยครับ สินค้าเราระบุราคาไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละตัวเกรดของชิ้นงานคือไม่เหมือนกันนะครับ ความแข็งแล้วก็เกรดของเหล็กนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ แล้วก็ความยากง่ายในการออกแบบนะครับ คือเราระบุราคาไม่ได้นะครับ เราจะคิดตามความยากง่ายแล้วก็เกรดของชิ้นงานนะครับ สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ได้เลยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ